ครับสวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ ไทยบรรยากาศมันคือแห้งคือแล้งแต่ครับมื้อนี้มันบ่ได้ไปไสมื้อนี้ มื้อพักผ่อน พักผ่อนจักมื้อซะเถาะแล่นหลายมื้อใดก็ได้ ว่านก็ไปอุดรหนองคาย กลับมาฮอดบ้านฮอด2 ทุ่ม ครับลาไปเบิดมื้อ ครับ ว่าทันมีเวลาไปหางัว ครับ ว่างัวก็บ่ได้กินหญ้าเบิดมื้ออยู่ในคอก กินมาม่าแห้ง ครับ ไปถ่ายงัวสาวน้อยเล่นครับนี่6-7 เดือนครับ งามครับ มันสิเจ็บละมันสิอดได้มื้อใดหรอก นี่6-7 เดือนงามๆครับนี่ ปล่อยออกมา กินหญ้ากินป่าเขาเลยนี่มันมีแต่หญ้าหลายนี่ ก็แล้วแต่มันสิกิน มันป่าเขาได้ครับป่าหญ้าครับ ก็คือดอกปีนี้ครับ ได้เครื่องดำเบิดแล้วครับนี่ เครื่องดำโบดหูดำจิ้มดำ งามครับนี่ แข้งขาดี ลูก KF31 ครับ เข้า7 เดือนแล้วลุงละ งาม กินหญ้าดีดี ออกมาหากินผู้เดียวกับ บ่ห่วงแม่เด้ มันก็สิเซานมแล้วบ่ไงพอแม่มันเริ่มบ่ให้กินนมแล้วครับ พอแม่มันเริ่มถีบออกแล้วนะ ครับ งามครับ หน้างาม เสียงงาม ครับ เฮ้ยแดดแจ่มๆช่วงเที่ยงครับ โอ้ งามครับ อดได้มื้อใดหรอกมันก็ เครื่องดำเลยครับ เป็นห้างเผิงเลยเป็นขวยปูครับ ขาดีเล็บดี งาม ครับ งามครับสีสดใสงามดีครับเบิ่งเลย มันบ่ได้ไปไสก็ถ่ายคลิปเล่นแล้วครับมื้อนี้ <laughs> เห็นได้ แต่ว่าสิไปอยู่ล่ะมันก็สิบ่ไปหรอกมื้อนี้สิไป ครับ พักจักมื้อนึงแล่นคักแล่นแหน่ ว่านก็แล่นเบิดมื้อไปส่งอุดรหนองคาย สามบ่แม่นสามรายการซ้ำชัยภูมิพร้อมครับ ล่าคือกันล่ะ รถต้องมันตั้ง 2,000 กว่าเนาะ มันธรรมดาเด้ เบิ่งแล้วแล่นตั้ง เกือบ 1,000 กิโลอะครับ เบิ่งแล้วไปกลับ โอ้ล่า กลับมา งัวก็กินมาม่าแห้งแล้วครับบ่มีผู้ใดเบิ่งให้ บ่ได้กินหญ้ากินหยังครับ ถ่าย เล่นเบิ่งวิวทิวทัศน์ครับปล่อยงัว มันบ่ได้นั่นมันออกมาเองมันหากินเหรอให้ปล่อยมันกินโลด ผมว่ามันป่าหญ้าแล้วมันบ่แม่นป่าข้าวดอกเดี๋ยวเบิ่ง มีแต่หญ้าหญ้าดอกเหลืองๆอะครับ เอ้ย ขนาดฉีดยาแล้วดิมันก็บ่ตายมันบ่ตายง่ายๆดิ นั่นล่ะ คือสิปล่อยล่ะเดี๋ยวเบิ่งครับ ครับ โอ้นี่หัวหลุนก็ได้ครับ ก็สิอด ได้ฮอดมื้อใดดอกครับนี่ ท้อง3 เดือนแล้วครับ ท้องกับพ่อนอกครับนี่ บีบีอันดามันครับ หัวหลุนธรรมชาติครับ หัวเลี้ยงง่ายกินง่ายว่าสิเก็บล่ะมันสิอดได้บ่ งาม สูง140บวกลบ ส่งลูกดีให้ลูกดี เลยสิ เลี้ยงเก็บไปฮอดมื้อใดดอก สิเบิ่งเอาลูกมันนี่เพราะว่ามันให้ลูกดี พอเห็นผลงานมันแล้วลูกที่ขายไปน่ะโอ้ยอุปุกเลย สมักต้นเลยงามคัก เลยว่า ให้ลูกดีสิเก็บไว้ ถ้าเบิ่งกัน อาจสิ แข้งขาดีเล็บดีว่าซั่นแนว ผมถ่ายเล่นถ่าย ทิวทัศน์เล่นซื่อเด้อครับ ครับมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้ พักผ่อนบ่ได้ไปไสซักเสื้อผ้ามื้อนี้ ไปก็ไปอะไรก็เลย ล่าเลี้ยตนรถเลี้ยตนคน เดินทางตลอดชีวิตนี่ ครับผม เก็บคลิปแต่สั้นนี่แหละครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ